การเขียนสคริปต์หรือการเขียนบทพูด คือกระบวนการสร้างข้อความที่เป็นลำดับข้อคิดหรือประโยคที่สร้างขึ้นเพื่อแสดงความคิดเห็น ความรู้สึก หรือเสนอข้อมูลให้ผู้อื่นเข้าใจในหลายสถานการณ์ เช่น งานประชุม การบรรยาย สื่อสารออนไลน์ หรือในสื่อต่างๆ ต้องมีการวางแผนควบคุมการใช้ภาษาที่ชัดเจน และสื่อความหมายได้อย่างถูกต้อง หลีกเลี่ยงคำพูดที่อาจก่อให้เกิดความเข้าใจผิด และตรวจสอบข้อผิดพลาดในตัวอักษรและไวยากรณ์โดยใช้คำพูดที่เหมาะสม และเทคนิคการดึงดูดความสนใจของผู้ฟัง หรือผู้อ่านบทพูดที่เขียนอย่างดีและถูกเตรียมการมาจะช่วยให้เราสื่อสารให้ผู้ฟังเข้าใจได้โดยง่าย และราบรื่นในการนำเสนอในสิ่งที่เราอยากจะสื่อสารออกไปว่าไปในทิศทางใด